มีใครกำลังเจอปัญหานี้ไหมครับ กดล็อก ปลดล็อก กดล็อก นี่นะครับ มอเตอร์มันไม่มีการเตะขยับกลอนประตูนะครับ ให้มันล็อก เดี๋ยวเราจะกดล็อก ทีนี้เราจะปลดล็อกนะครับ ไม่ปลดนะครับ ปลดล็อกอีกที ไม่ปลดนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการกับปัญหาเซ็นทรัลล็อคไม่ทำงานกับเจ้า acv30 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการกันดีกว่า เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดแผงประตูออกก่อน
Okay.
เริ่มต้นนะครับ ในการถอดแผงประตูนะครับ นี่คือหนึ่งจุดนะครับ แล้วในบ้านต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถอดเจ้าปืนเซ็นทรัลล็อคนะครับ นี่คือชุดที่เราต้องถอดนะครับ มีน็อตสามตัว อันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ อ่ะ มาดูสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ นี่พลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ สักครู่ เราดันขึ้น นี่ครับ ดันขึ้น ขึ้นให้สุดเลย
Okay.
นะครับ นี่สุดแล้วเรียบร้อย ต่อมาเราจะต้องถอดเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เหล็กตัวนี้ สอดมือเข้าด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้ว ทีนี้เราต้องใช้แรงพอสมควรครับ ดึงออกไป ขยับโยกๆนะครับ นี่นะครับ หลุดแล้วนะครับ ยังไม่จบนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ เราก็ยกออกตรงๆ เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อมาให้ทำการขันน็อตสามตัวนี้นะครับ แล้วตรงนี้นี่คือรางกระจกไฟฟ้านะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบล็อกไว้นะครับ ให้ทุกคนขันออกให้รางกระจกมันเป็นอิสระนะครับ ไม่งั้นแล้วมันจะเอาเจ้าปืน ไม่งั้นแล้วมันจะเอาเจ้าปืนชุดนี้ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดตัวชุดข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่มันจะติดชุดนี้นะอ่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยดี นะครับ ทุลักทุเลนิดนึงครับไม่มีขาตั้งกล้อง นี่ ทีนี้เจ้าชุดเซ็นทรัลล็อคก็พร้อมหลุดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาอย่าลืมปลดปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วก็ถอยลงด้านล่างนี้ออกมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือหน้าตาเจ้าปืนเซ็นทรัลล็อคนะครับ ประตูหน้าซ้ายของ acv30 ตัวนี้จะเป็นรูกุญแจนะครับ รูกุญแจ โอเคเดี๋ยวเราจะไปถอดแล้วก็ดูมอเตอร์นะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด นะ นี่ เป็นแบบนี้ก่อนอื่นนะครับปลดเจ้าตัวนี้ออกก่อน เนี่ยครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้ว หน้าตาเซ็นทรัลล็อคก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ นี่คือชุดมอเตอร์ นี่เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โอเคมาถึงวิธีการเปลี่ยนนะครับเราก็จะยกเจ้ามอเตอร์นี้นะครับขึ้นมา นี่ ยกขึ้นมา ทีนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับล้างมือให้สะอาด แล้วเราก็จะประกอบ แผงประตู กลับเข้าที่เดิม ทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อย จากเดิมตอนแรกนะครับเรากดล็อกมันไม่ล็อกเรากดปลดล็อกมันก็ไม่ปลดล็อกนะครับตอนนี้มันปลดล็อกอยู่เราจะกดล็อก ปลดล็อก เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย โอเค หลังจากนี้ก็จะประกอบให้เรียบร้อยอีกทีและเดี๋ยวเราจะใช้ รีโมทในการสั่งการดูนะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับทดลองปิดประตู เปิด ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ล็อก ปลดล็อก โอเคจบสวย สุดท้ายนี้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับที่เจอปัญหาเซ็นทรัลล็อคไม่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการขยับรถแล้วไม่ทำงานหรือการล็อกด้วยรีโมทการล็อกต่างๆที่เกิดขึ้นเองนะครับแล้วเซ็นทรัลล็อคไม่ทำงานก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็นำไป ดี ไอ วาย เป็นหลักการการทำงานดูนะครับ โดยวิธีการแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ การเปลี่ยนมอเตอร์จะเป็นประมาณนี้ สำหรับมือใหม่อาจจะมีแบบเสียวๆนิดนึงกลัวประกอบไม่ได้นะครับ ก็ ทำใจเย็นๆนะครับ อย่าใช้การงัดแงะที่รุนแรงนะครับ แล้วคุณจะได้ไม่พลาด ในเรื่องของเฟืองหลุดก็ดี หรือ เกิดปัญหาอะไรก็ดีนะครับ ก็ตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เจอปัญหานี้ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมา ลองเล่นเป็นช่างอะไรกันดีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
คลิปยังไม่จบนะ ยังมีต่อ
ก็เดี๋ยวฝากไว้อีกหนึ่งทริคนะครับ สำหรับใครที่ จะถามว่าผมไม่เอาตัวเหล็ก ดึงสลักประตูตรงนี้ออกได้ไหมครับ เพราะว่ามันแกะไม่ได้ มันแกะยากเหลือเกิน นะครับ โอเค ตอบว่าได้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องดึงสลัก ออกนะครับ ข้างบน ง่ายๆ คุณขันน็อตจีบอยู่ข้างประตูของเซ็นทรัลล็อคทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วคุณค่อยๆสไลด์ ไอ้เจ้าปืนเซ็นทรัลล็อคเนี่ยลงมาข้างใต้นะครับ สไลด์ลงมา แล้วคุณก็ถอดรางกระจกไฟฟ้านะครับ คุณก็จะเอาตัวปืนเซ็นทรัลล็อคออกได้แล้ว แต่ปัญหาเวลาตอนใส่นะครับ พยายามคำหารูให้เจอเนี่ยแหละมันจะยากตรงนี้ ก็เลือกเอานะครับว่าคุณจะดึงสลักออกหรือว่าคุณจะสไลด์ลงแค่นั้นแหละครับ ฝากไว้